เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตรีตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การบูชาท้าวเวสสุวรรณให้บังเกิดมีอำนาจวาสนา เกิดสิริมงคล ช่วยขจัดสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ หากจะกล่าวถึงท่านท้าวเวสสุวรรณหรือที่ในภาษาพราหมณ์เรียกกันว่าท้าวกุเวร ถ้าในพระพุทธศาสนาก็จะเรียกว่าท้าวไพศพ ซึ่งท่านก็เป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย โดยท้าวเวสสุวรรณนั้นก็เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือ มีอสูร รากษส และภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ว่ากันว่าอาณาเขตปกครองของท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก และท้าวเวสสุวรรณก็ถือได้ว่าเป็นประธาน เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อันประกอบไปด้วยท้าวทัตรัตน์ผู้ปกครองโลกด้านทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกะ หรือท้าววิรุฬหกผู้ปกครองโลกด้านทิศใต้ และท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองโลกด้านทิศตะวันตก และก็ด้วยท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเจ้าแห่งอสูรทรงมีอิทธิฤทธิอานุภาพมาก โบราณอาจารย์ทั้งหลายคนไทยเราตั้งแต่โบราณมาก็จึงได้นิยมที่จะนำผ้ายันรูปยักษ์มาผูกติดไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อเป็นการป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควานแก่เด็ก และท่านท้าวกุเวรองค์นี้ก็ได้มีการกล่าวถึงในอาตานาติยปริตว่าท่านได้นำเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้ถวายสัตย์ที่จะดูแลพระพุทธศาสนา ดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวก ว่าจะไม่ให้เหล่ายักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มารังควานเหล่าสาวกของพระพุทธองค์ ท่านท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณนั้น ส่วนมากที่เรามักจะได้พบเห็นก็จะเห็นกันในรูปลักษณ์ของยักษ์ที่ยืนถือกระบองยาวหรือคทา ซึ่งเป็นไม้เท้ารูปกระบองกันเสียส่วนใหญ่ แต่ทว่าแท้จริงแล้วนั้นก็ยังมีรูปเคารพของท่าน ในรูปแบบของชายที่นั่งในท่ามหาราชลีลา มีลักษณะอันโดดเด่น ก็คือพระอุระพุงพรุยอีกด้วย กล่าวกันว่าผู้ที่มีอาชีพสัปเหร่อหรือมีอาชีพประหารชีวิตของนักโทษ ก็มักที่จะต้องพบรูปของท้าวเวสสุวรรณสำหรับคล้องคอก็เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นเครื่องรางของขลัง หรือเพื่อเป็นการป้องกันภัยจากเหล่าวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาเบียดเบียน และในภายหลังนั้น ภาพลักษณ์ของท้าวกุเวรที่มีปรากฏในชายพุงพลุย ก็เป็นที่เคารพนับถือในความเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย แต่ทว่าท้าวกุเวรนี้ในรูปแบบของท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมาในรูปของยักษ์ที่ยืนถือกระบองนั้น ก็เป็นที่เคารพนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่สามารถป้องกันภูตผีปีศาจ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการกล่าวว่า ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ยังมีกายสีเขียว มีสันฐานสูงสองขาวุธประมาณสองร้อยเส้น มีอาวุธเป็นกระบอง มีพาหนะเป็นช้าง ม้า รถ บางทีก็ปราสาท อาภรณ์มงกุฎที่ประดับจะเป็นรูปนาค ดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ มีบริวารราวแสนโกฏ ถือโล่แก้วประพาสหอกทอง และในประเทศไทยของเรานั้นก็ได้มีคติการบูชาท้าวเวสสุวรรณอีกรูปแบบหนึ่ง โดยเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่าท้าวไพศพ ตามนามเรียกขานในภาษาสันสกฤตท้าวไวสรวรรณ พระหัตถ์ขวาทรงถือตะบอง พระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระ แสดงการห้ามปรามมิให้เทวดาทำผิด เนื่องจากว่ามีหน้าที่รักษาความเรียบร้อย ความยุติธรรมในสวรรค์ ก็จึงได้ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมานาน ซึ่งก็คาดว่าตั้งแต่แรกเริ่มที่ตั้งกรมอัยการขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว ก็เนื่องมาจากยกกระบัด ก็เป็นชื่อเรียกของอัยการในสมัยโบราณ หรืออัยการในปัจจุบันก็มีหน้าที่รักษาความยุติธรรม และกฎหมาย เช่นเดียวกับหน้าที่ของพระไพศพในสวรรค์ แต่ก็ยังตรวจไม่พบว่าได้มีการประกาศเป็นทางการ ว่าได้มีการใช้รูปพระไพศพเป็นเครื่องหมายราชการของอัยการตั้งแต่เมื่อใด และก็มีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่ได้ห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะบังเกิดโชคลาภมากมาย ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด ครูบาอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์ท่านก็เชื่อกันว่าสามารถแก้ปีชงเสริมปีชงเป็นเทพแห่งปีชง สามารถที่จะป้องกันภัยได้ทั้งจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ผู้ใดที่ได้บูชารูปเคารพของท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็จะช่วยป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆก็จะไม่กล้ามาทำร้ายทำอันตรายใดๆให้กับคนในครอบครัวในร้านนั้นๆ ก็เพราะว่าภูตผีปีศาจยักษ์ก็เป็นบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณ คนที่มีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กก็มักจะนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ โดยการตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับ ก็เพราะว่ามีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็ก เพราะท้าวเวสสุวรรณนี้ก็เป็นผู้ปกครองภูตผีปีศาจนั่นเอง ก็จึงขอแนะนำคนที่มีลูกอ่อนคนที่ลูกยังเล็กหากว่าเด็กชอบร้องไห้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนเหมือนว่ามีอะไรมารบกวนเด็ก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำให้ทำตามวิธีนี้ และก็ยังสามารถป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้ทั้งหมดเช่นกัน และก็มีเนื้อหาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำไว้ในตำราโบราณ ที่ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่ต้องการความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาต้องการจะสูงสุดทางด้านมหาเศรษฐีมีทรัพย์ ลาภยศสรรเสริญสุขไหลมายังไม่ขาดสายและขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่ให้กล้าเข้ามาทำร้ายและก็ช่วยบันดาลโชคลาภโภคทรัพย์ให้แก่ผู้ที่บูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำให้บูชาตามวิธีการดังต่อไปนี้ครับ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ผู้ใดหวังความเจริญในลาภทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนา ก็ให้บูชารูปองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ตามคาถาดังต่อไปนี้ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรที่ใช้สำหรับบูชาประจำวัน ลำดับแรกก็ให้เราตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตา พัทภูริโตเวสสภูสะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เคล็ดในการบูชาท้าวเวสสุวรรณที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำเอาไว้นั้น ท่านก็ว่าให้จุดธูปสักการะเก้าดอก และก็ถวายดอกกุหลาบเก้าดอก แล้วก็ตั้งนะโมขึ้นสามจบ ตั้งจิตน้อมรำลึกถึงคุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามา แล้วก็ให้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณดังนี้ครับ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสภูสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้ว่าผู้ใดที่ได้บูชาด้วยการกราบไหว้และนำคุณธรรมของท่านไปตั้งใจปฏิบัติอยู่เป็นนิจด้วยแล้ว ก็จะช่วยส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้าและร่ำรวยให้มีความสุขอย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านใด ที่สนใจอยากจะนำพระคาถานี้ไปบูชา ก็จะมีการปักหมุดไว้ให้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์ครับ ท่องก่อนนอนในทุกๆคืนก็จะบังเกิดเป็นสิริมงคลครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็มีความเชื่อมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนานมาแล้ว ว่าการมีท้าวเวสสุวรรณที่ตัวของท่านบูชาเอาไว้กับตัวหรือในบ้านนั้น ก็จะไปช่วยให้เป็นการเสริมโชคลาภต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน และท่านก็จะช่วยปกปักรักษาผู้อยู่อาศัย ที่อยู่ภายในบ้านให้ได้พ้นภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวของท่าน การบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็มีพระคาถาของสมเด็จพระพุทธกัสสปะ ที่ได้เผยแพร่โดยพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง โดยหลวงพ่อท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่าคาถาบทนี้ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ซึ่งท่านท้าวเวสสุวรรณท่านก็ได้ให้มาบอกแล้วก็กล่าวว่าให้สวดมนต์ไหว้พระตั้งจิตตั้งใจในทุกคืนก่อนที่จะเข้านอน ก็ให้ระลึกนึกถึงองค์บารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ อันมีพระพุทธกัสสปะทรงเป็นประธาน เพราะท่านได้เป็นเจ้าของคาถาบทนี้ โดยพระคาถานั้นก็ให้กล่าวว่า พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลาย วินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคภัยทั้งหลาย วินาศสันติ คาถาในซองวรรคแรกนี้ก็เป็นการกล่าวคาถาเพื่อเป็นการปกป้องและก็เพื่อเป็นการรักษาตนเอง และในอีกบทหนึ่งที่เป็นพระคาถาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ก็ให้กล่าวว่า คะเตสิคะเตสิ กิงกาลนังคะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ หรือเราจะกล่าวรวมกันเลยก็ได้ ตั้งแต่พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลาย วินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคภัยทั้งหลาย วินาศสันติ คะเตสิคะเตสิ กิงกาลนังคะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ ท่องสามจบครับ หลวงพ่อท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่า ผู้ใดได้สวดอยู่เป็นนิจ ศัตรูรอบข้างก็จะแพ้ภัยไปเอง อุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา ก็จะสามารถก้าวผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับ จากนั้นก็ต่อด้วยบทกรวดน้ำแบบสั้นให้กล่าวว่า อิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลของตน ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้แล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ชาติใดก็ตาม ภพใดก็ตาม โดยตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี โปรดได้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า และได้ร่วมอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ จงส่งผลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ หลวงพ่อท่านก็ได้แนะนำว่า หลังจากการที่เรานั้นได้กล่าวคำสวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้เราทำการกรวดน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้นั้นเมื่อได้ทำแล้วก็จะเกิดเป็นความสุขกายสบายใจ ทำแล้วก็จะดี มีคนคอยปกปักรักษาคุ้มครอง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆครับ และก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจกันไว้ตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้นั้นก็ขอมาเสนอกันอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในส่วนของคำแผ่เมตตาแผ่กุศลบารมีนี้ เหล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่โบราณกาลมา ท่านก็ได้เน้นย้ำให้ความสำคัญมันกระทำอยู่เสมอ นั่นก็เพราะว่าคำแผ่เมตตาบารมี แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เกิดเป็นมหาอธิษฐาน มีประโยชน์มากมายเหลือขนานับ เมื่อเราได้ทำในทุกๆวันแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็จะดีก็จะมีความสุขสำเร็จดังใจหมายครับ ในส่วนของคำแผ่บารมีกุศล มหาอธิษฐานที่ผมจะได้นำเสนอนี้ ถ้าหากว่าท่านใดได้ใช้อธิษฐานในทุกวันแล้ว ก็จะช่วยเสริมบารมีให้สำเร็จผลดังใจปรารถนาในทุกประการครับ คำแผ่บารมีกุศลให้เป็นมหาอธิษฐาน ให้ว่าดังนี้ครับ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระสาวกทุกองค์ พระโพธิสัตว์ทุกองค์ พรหมทุกองค์ เทวดาทุกองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกท่าน ขอจงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ จงมีฤทธิ์ในทุกประการเทอญ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแต่ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี และที่จะบำเพ็ญไปจนกว่าจะถึงพระนิพพานก็ดี ที่จะให้ผลแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่จิตวิญญาณทุกดวงทั้งหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลขอให้ท่านทั้งหลายจงได้อนุโมทนาในกุศลนั้น และจงพลันบังเกิดเป็นเครื่องสักการะบรรณาการอันเป็นทิพย์ ที่ท่านยินดีและพอใจเป็นร้อยเท่าพันทวีที่ท่านต้องการ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ และอธิบดีอันเป็นทิพย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงได้สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการตลอดเวลา ขอให้ท่านจงสถิตอยู่ในฐานะบิดามารดาช่วยบำรุงรักษาข้าพเจ้าซึ่งอยู่ในฐานะลูกสาวลูกชายให้ปราศจากภัยอันตรายที่จะมาแผ่วพาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งทุกประการ จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ อันหนึ่งบุญใดที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าก็ขออนุโมทนาขอให้ข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งบุญนั้น จงทุกประการเทอญ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันชาติก็ดี และที่จะบำเพ็ญไปจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานก็ดี ที่จะให้ผลแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่จิตวิญญาณทุกดวง ในทั้งหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลพิภพ ขอจงได้มีส่วนในกุศลผลบุญนี้ทุกท่านทุกตนทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ท่านผู้ฟังครับ ในส่วนของคำแผ่บารมีกุศลให้เป็นมหาอธิษฐานนี้ผมก็จะทำการปักหมุดไว้ในด้านล่างของคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ และถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำเอาคำแผ่บารมีนี้ไปกล่าวไปสวดในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอชีวิตของท่านนั้นก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงพระคาถาป้องกันเพศภัยพูดถึงคำแผ่เมตตาบารมี ทีนี้เราก็มาฟังเรื่องของอานิสงส์การแผ่เมตตากันบ้างครับ ผมก็ขอยกเอาเนื้อหาส่วนหนึ่งในอรกชาดก ที่กล่าวถึงอานิสงส์ของการแผ่เมตตา มาพูดคุยสักเล็กน้อยเพื่อให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้มีความเข้าใจในอานิสงส์ของการแผ่เมตตามากขึ้นนะครับ ก็ขอกล่าวถึงในสมัยครั้งพุทธกาล สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ได้ทรงประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงได้ตรัสปรารภในเรื่องของเมตตาสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของการแผ่เมตตามีสิบเอ็ดประการ คือ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย หก เทวดาย่อมรักษา เจ็ด ไฟ ยาพิษ สตราไม่อาจล่วงเกิน แปด จิตได้สมาธิเร็ว เก้า สีหน้าผ่องใส สิบ มีสติไม่หลงตาย สิบเอ็ด เมื่อยังไม่บรรลุธรรม ย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นสูง ภิกษุทั้งหลาย พึงเจริญเมตตาไปในสัตว์ทุกชนิด โดยเจาะจงและไม่เจาะจง พึงเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แม้ว่าไม่ได้มรรคผล ก็ยังเข้าถึงพรหมโลกได้ แล้วพระองค์ก็ทรงได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นฤาษีชื่ออรกะ บำเพ็ญเพียรอยู่ป่าหิมพานต์ ในเวลาต่อมาได้เป็นอาจารย์สอนหมู่ฤาษี ได้พร่ำสอนอานิสงส์เมตตาว่า ธรรมดาบรรพชิตควรเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เพราะเมื่อจิตถึงความแน่วแน่แล้ว ย่อมบังเกิดในพรหมโลกได้ แล้วก็ได้กล่าวเป็นคาถา แปลจากพระบาลีมีใจความดังนี้ครับ ผู้ใดอนุเคราะห์สัตว์โลกทั้งมวลด้วยเมตตาจิตอันประมาณมิได้ ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องล่าง โดยประการทั้งปวง จิตเกื้อกูลหาประมาณมิได้ เป็นจิตบริบูรณ์อันผู้นั้นอบรมมาดีแล้ว กรรมใดที่เขาทำแล้วพอประมาณ กรรมนั้นจะไม่เหลืออยู่ในจิตของเขา เมื่อได้กล่าวคาถาจบแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ได้พาเหล่าฤาษีบำเพ็ญเพียรไม่เสื่อมจากฌาน เมื่อหมู่ฤาษีนั้นทำกาละละอัตภาพจากโลกนี้ ก็ได้พากันไปบังเกิดในพรหมโลก ไม่ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เป็นเวลาถึงเจ็ดสังวัตกัป ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังพิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ที่ผมจะได้นำเอาสาระความรู้ ข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ มานำเสนอท่านผู้ฟังในช่วงท้ายนี้อีกเช่นเคยครับ ในวันนี้กับหัวข้อเรื่อง ใครๆก็เหนื่อย ไม่มีงานใดที่เมื่อทำแล้วไม่เหนื่อย สองสิ่งที่ยากจะเข้าใจ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของคนเรานั้นไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่มีความทุกข์ เมื่อใดก็ตามที่ต้องเจอกับความทุกข์ ก็ขอให้กัดฟันอดทนเอาไว้เสียก่อน เพราะเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไปในที่สุดครับ เมื่อสิ้นทุกข์แล้วความสุขก็เกิดขึ้น ไม่มีงานใดที่ทำแล้วไม่เหนื่อย เมื่อใดที่เราเหนื่อยก็ให้หาเวลาพัก เมื่อได้พักแล้วก็คลายทุกข์ไปได้บ้าง จึงเรียกได้ว่าชีวิต และก็เพราะความเหนื่อย ความอุตสาหะนี่แหละครับ คุณค่านั้นก็จึงได้เกิดขึ้น วันใดที่เราตายจากโลกนี้ไป ไม่ว่าจะมีเงินมากมายเพียงใด เราก็เอาไปด้วยไม่ได้ มีรถหรูเพียงใดก็ขับไปด้วยไม่ได้ มียศตำแหน่งสูงส่งเพียงใด ก็เอาไปแบ่งในยมโลกไม่ได้ ที่เราสามารถทำได้ก็เพียงแค่การใช้กายนี้ให้เป็นเนื้อนาบุญ เพียรสร้างบุญกุศล สร้างคุณธรรม และก็ขอให้ถนอมกายนี้ไว้ เพื่อสร้างคุณความดีต่อไป ให้มากที่สุดเท่าที่กำลังของเราจะทำได้ครับ นั่นก็เพราะเมื่อกายนี้ได้ถึงความเสื่อมโทรมไปแล้ว จะหาอะไรมาต่อเติมมาแก้ไขก็เป็นเรื่องที่ยาก และต่อให้มีเงินมากมายก็ใช่ว่าจะหามาเปลี่ยนใหม่ได้ไปเสียทั้งหมด และโลกใบนี้นั้นมีเรื่องยากอยู่ด้วยกันสองสิ่ง ถ้าจะกล่าวว่าการไปสวรรค์เป็นเรื่องที่ยากแล้ว การที่จะพึ่งพาคนอื่นกลับเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า โลกใบนี้นั้นมีอยู่สองสิ่งที่ขมขื่นมาก อย่างแรกก็คือยาสมุนไพรที่ว่าขม อย่างที่สองก็คือการไม่มีเงิน ไร้ซึ่งทรัพย์สิน เครื่องจุนเจือชีวิต กลับเป็นสิ่งที่ขมขื่นมากยิ่งกว่า โลกใบนี้นั้นมีสองสิ่งที่อันตรายมาก ก็คืออย่างที่หนึ่งภายในสังคมที่ว่าอันตรายแล้ว แต่ใจคนนั้นกลับอันตรายมากยิ่งกว่า โลกใบนี้นั้นมีสองสิ่งที่บางมาก เช็คธนาคารที่ว่าบางแล้ว แต่น้ำใจของคนนั้นกลับบางมากยิ่งกว่า ท่านผู้ฟังครับ คนเรานั้นเมื่อมีจิตใจดี อะไรอะไรก็จะดีตามไปหมด คนเราเมื่อมีจิตใจที่ดี มนุษยสัมพันธ์ก็ย่อมจะดีตามไปด้วย แต่ก็อย่าได้ปล่อยให้นิสัยเหนือกว่าความสามารถ ยิ่งเรานั้นมากความสามารถ นิสัยที่เลวๆก็ควรที่จะน้อยตาม คนที่มีจิตใจดีนั้น ก็ย่อมจัดหาเรื่องราวได้ดี อย่างที่เรียกกันว่าถึงจะเด็ดบัวก็ไม่ช้ำ ถึงจะกวนน้ำก็ไม่ขุ่น ก็ขอเน้นย้ำกับท่านผู้ฟังว่า จิตใจที่ดีของคนเรานั้น ก็คือทรัพย์ติดตัวที่ใช้ไม่มีวันหมด การมีชีวิตอยู่ก็คือกำไร หาเงินได้เท่าไหร่ก็เหมือนการเล่นเกม สุขภาพที่ดีก็คือจุดหมาย และความสุขในชีวิตนั้นก็คือเส้นชัย เพราะหลังจากนี้ร้อยปี คำพูดที่ดี คำพูดที่หวานหูอีกสักเพียงใด ก็ไม่อาจสื่อสารให้ใครฟังอีกต่อไปได้ เพราะเราท่านทั้งหลายนั้นต่างคนก็จะต่างพากันหลับไหลไปอีกนานแสนนานครับ ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่นี้ สิ่งที่อยากจะฝากกับท่านผู้ฟังไว้ ก็คือความเคารพกับผู้มีพระคุณ หมั่นถนอมคนที่คอยค้ำจุน เพราะเวลาของเขาและเรานั้นยิ่งมายิ่งน้อย ทุกครั้งที่ฉีกปฏิทินทิ้ง อายุของเรานั้นก็ได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าเวลาของเรานั้นกลับลดลงไปเรื่อยๆ ก็จะได้พากันแก่งแย่ง ใช้วาจาไปเชือดเฉือนกับใคร เพราะคำพูดนั้นก็เปรียบเสมือนดาบ อาจจะไปทิ่มแทงเขาในวันนี้ได้ แต่วันหน้ามันก็จะย้อนกลับมาตามแรงเหวี่ยงแห่งกรรม ก็ขอฝากไว้ว่าในอนาคตนั้นไม่มีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังใช้ความรัก ความเมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นได้ดีมีความสุข ให้ใช้ความเข้าใจในการโอบอุ้มคนรอบกาย นำเอาความเมตตา ความกรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นได้ดีมีความสุขพ้นทุกข์ ไปหลอมละลายความเครียดแค้นในใจกับผู้ที่ทำให้เราทุกข์ หรือว่าใครที่ทำให้เราเกลียดชัง เมื่อมันฝึกกระทำอยู่อย่างนี้ได้เป็นนิจ ก็จะเกิดเป็นผลดีกับทุกฝ่าย และก็จะกลายเป็นบุญสัมพันธ์ในที่สุดครับ ก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมดที่กระผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะเป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดทั้งต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาจนถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ